อ่ะโอเคครับผมมาถึงเรียบร้อยแล้วได้ที่พักแล้วภูทับเบิก ผมได้เลือกห้องสีเหลืองนะครับผมซีซาร์ตรงนี้วิวแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ พันสองร้อยบาท เป็นราคาที่โอเคมี Wi-Fi ผมไปลองถามมาหลายๆที่ บางที่ไม่มี Wi-Fi ส่วนใหญ่จะไม่มีไม่รู้ทำไมแต่ว่าที่นี่มีถือว่าราคาดีและกำลังเหมาะสมนี่คือ ห้องที่ พักอยู่นะครับผม มี นี่มีระเบียง น้อยๆเอาไว้นั่งกินอะไรได้แบบนี้ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ตรงนี้ มองออกไปก็จะเห็นวิวแบบนี้ นี่ ถือว่าโอเค ไม่สูง อยู่ในระดับที่ค่อนค่อนสูงแต่ไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคมีโต๊ะสองตัว เอาไว้นั่งกินหมูกระทะได้ที่สามารถสั่งอะไรได้นี่คือห้อง พันสองร้อยบาทผมว่าโอเคเลยผ่าน ด้านหน้า จริงๆแล้วมันจะมีหลายสีเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีหลายสีตรงนู้นไปนะครับ นี่มาดูห้องกันดีกว่า สภาพห้อง มีอะไรบ้างถ้วยกาแฟสองแก้วน้ำสองขวด นะครับกาน้ำร้อนปลั๊กไฟโอเคมีรหัส Wi-Fi ด้วย มี Wi-Fi มีผ้าม่าน มีพัดลม มีทีวียี่สิบสี่นิ้วหนึ่งตัว มีเคเบิล พี เอส ไอ พัดลม ไม่มีแอร์ เตียงถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ครั้งแรกที่ผมเห็นถือว่าผ่าน นะครับมีโต๊ะ นี่มีโต๊ะ แบบนี้ ให้ได้นั่ง ถือว่าผ่านเลยนะครับ นี่คือ ลักษณะ แบบนี้ ดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำเป็นแบบนี้ มีฝักบัวมีเครื่องทำน้ำอุ่น และเป็นชักโครกมีกระดาษทิชชู่ ถือว่าผ่านใช้ได้ อ่าง นี่ แป๊บหนึ่งนี่ แบบนี้ ที่ทิ้งกระดาษ ผ่านเลยนะราคานี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทถือว่ามาเลือกไม่ผิดที่ผม จริงๆแล้วผมเดินดูหลายที่มากๆสำหรับการพักสองวันที่นี่ นะครับผมนี่ ถือว่าโอเค ที่นี่ชื่อว่าไร่กะหล่ำ นะครับ ไร่กะหล่ำ นี่ เป็นไงบ้าง ที่นี่คือไร่กะหล่ำหวานเพื่อนๆถ้ามาภูทับเบิกแนะนำไร่กะหล่ำหวานเนื่องจากที่พักโอเคราคานี้ใช้ได้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิวนะครับ มาเที่ยวกันให้สนุก หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นมี Wi-Fi ด้วยหลายๆที่อาจจะวิวสวย สองพัน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมไม่มี Wi-Fi ผมถามผมก็เลยโอ้นะครับไม่ผ่านอันนี้มี Wi-Fi ลองดูนะครับผมไปละ